สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของลุงทรงเนาะค่ะลุงทรงเซียนซุมเซียนหนุ่มเซียนจิระแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันที่1สิงหาคมของวันศุกร์เนาะ ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่ติดตามอยู่ขณะนี้ตอนนี้ดึกๆเช้าๆ <laughs> บ่ว่าสิดึกบ่ว่าสิเช้าเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ อันเลขทุกตัวเนาะค่ะเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยนะคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาล็อกกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ ลุงทรงกันก่อนเนาะ ลุงทรงให้มาเนาะของคืนวัน เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเข้าไปที่71 72อาจจะว่าแม่นตัวเน้นตัวเจาะแต่จับคู่เข้าตรงๆเนาะค่ะเข้าแบบบ่ต้องกลับกับตัวเลขแนวทางของลุงทรง ให้มาที่72เนาะ มีใครตาม มีผู้ใดได้กับลุงทรงบ่เนาะค่ะ กลับมาแล้ว มาเข้าตรงๆเนาะสำหรับ72ของลุงทรงไปต่องวดค่ะ ต่องวดกับลาวพัฒนาวิ่งบนล่างเด่นที่0รองที่2ค่ะงวดนี้ลุงทรงให้มา เด่นที่0รอง2 2ตัวให้มามี05 20 90 24 34 32ค่ะ มี24 32แล้วก็72ค่ะ เน้นที่05 20แล้วก็72กับตัวเน้นตัวจอเลข2ตัวของลุงทรงเนาะค่ะ สำหรับ3ตัวเพิ่นก็เน้นทั้ง3เนาะ605 132 072ค่ะ กับเลข3ตัวของลุงทรง เด่นที่0ค่ะ2ตัวเน้นที่05 20แล้วก็72ค่ะ แคปหน้าจอไปต่อกับลุงทรงนะคะ หน้าต่อของเซียนซุ่มค่ะ มีใครมานบอเซียนซุ่มมาอีกแล้ว ลาวพัฒนาค่ะของคืนวันเมื่อคืนที่ผ่านมาของเซียนซุ่มกับเขาที่72เนาะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นบ่แม่นตัวเจาะ เข้าที่72เนาะค่ะ3ตัวเพิ่นก็เกือบแตก จาก9เป็น8จาก8เป็น9นี่แตกแน่นอน <laughs> เว้าอีกก็ถืออีกแล้วเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ เอาว่าเฉียดไปแต้มเดียวเนาะ กับแตก3ตัวเลย2ตัวแตกแล้ว ไปต่องวดค่ะสำหรับของเซียนซุ่มกับลาวพัฒนาวิ่งบนล่างเด่นที่4กับ5ค่ะงวดนี้ เด่นที่4กับ5 2ตัวให้มามี47 40 58 51เน้นที่40กับ51ค่ะ สำหรับเลข2ตัวตัวเน้นเนาะค่ะเบิ้ลที่44กับ55 3ตัวมี451 458 440เน้นที่451กับ440ค่ะของเซียนซุ่ม งวดนี้เด่นทั้งสองเนาะค่ะเด่นที่4กับ5 2ตัวเน้นที่40กับ51 3ตัวเน้นที่451กับ440ของเซียนซุม มาต่อของเซียนจิระสำหรับ เด่นตัวเดียว ใครที่รอคอยอยู่เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะงวดนี้เข้าที่เด่นที่8มา8อีกแล้วค่ะ มา8จับคู่เกือบเข้าเนาะหลุดไป1แต้มเลขออกตัวเก่า จากบนมาล่าง งวดที่แล้วก็ออก28เนาะค่ะ28บน งวดนี้ออก28ล่าง เด่นที่8จับคู่เกือบเข้านะคะให้ที่81ไปไม่ถึง82เนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดเลขเด่นตัวเดียวเข้านะคะ ไปต่อค่ะของเซียนจิระ ต่องวดกับเดือนใหม่วันที่1วันศุกร์นี้เตรียมตัวลุ้นทั้งไทยทั้งลาวกันเนาะ ลุ้นไทยก่อนแล้วก็ต่อด้วยลาว วิ่งบนล่างนะคะเด่นที่4ค่ะของเซียนจิระ เด่นที่4 2ตัวมี47 48 49 40เน้นที่48กับ40ค่ะ เบิ้ล44 3ตัวให้มามี474 479 440เน้นที่440ค่ะสำหรับแนวทางของเซียนจิระ กับตัวเลขแนวทาง เลข3ตัว หน้าจอ ไปต่อกับเดือนใหม่ สิงหาคม เด่นที่4ค่ะของเซียนจิระเน้นอีกครั้งเนาะโอ้ย้ำอีกครั้งเนาะค่ะเด่นที่4 2ตัวเน้นที่48กับ40 3ตัวเน้นที่440ค่ะของเซียนจิระกับลาวพัฒนา ต่อของแอดค่ะ ของแอดหลุดเนาะค่ะต้องขออภัย FC หลายๆที่แนวทางไม่เข้าเนาะไปต่อค่ะไม่พูดนาน งวดที่แล้วก็เขาตะเลขเด่น งวดนี้หลุดไม่เข้า ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ ของล็อกกิ๊ก เด่น วิ่งบนล่างนะคะ เด่นที่ 6 กับ 7 สองตัวมี 69 60 79 67 เน้นที่ 79 กับ 67 ค่ะ เบิ้ลที่ 77 สามตัว 667 กับ 679 เน้นที่ 679 ค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะ เด่นที่ 6 กับ 7 สองตัวเน้นที่ 79 กับ 67 ค่ะ สามตัวเน้นที่ 679 แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับแอดบ่ ลาวต่อของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มกะหลุดเนาะค่ะ หลุดนำกัน ไปนำกันเฮา ต่อค่ะ ต่องวดสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่าง ต่องวดของวันที่ 1 นะคะ ของเซียนหนุ่ม เด่นที่ 8 กับ 6 สองตัวมี 89 86 69 60 เน้นที่ 89 กับ 69 ค่ะ เบิ้ลที่ 88 กับ 66 สามตัวมี 869 860 เน้นทั้งสองหางเนาะสำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่ม ลาวพัฒนานะคะ เด่นที่ 8 กับ 6 ของเซียนหนุ่ม สองตัวเน้นที่ 89 กับ 69 สามตัวเน้นที่ 869 กับ 860 รับตัวเลขแนวทางต่องวด มักเซียนใดจัดเซียนนั้นนะคะ แล้วผู้ใดรอของเซียนใดอยู่กะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ รอว่ารอของไผจะได้ตามเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จะทยอยให้ในมื้อนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าลงคลิปก็คงจะเป็นตอนค่ำอีกเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าแนวทางเพิ่งได้มาห้าเซียน ได้แค่ห้าเซียนเนาะ ถ้ามันมื้อนี้เพิ่นให้มากะตอนค่ำค่ะ มานั่งเขียนอีก เรียบเรียงอีกเนาะ เซียนจิระ เซียนซุม แล้วก็ลุงส่ง กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางล็อกกิ๊กมาวางทางช่องกับลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาต่องวดเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะ บ่ว่าจะเป็นทาง สปป.ลาว แล้วก็ทางไทยเฮาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิป ไปต่อกันวันที่ 1 ขอให้เฮงทั้งไทยแล้วก็ลาวนะคะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ